ไปสมัยไว้
โอ้นี่คือกลุ่ม Saragapoi ตัวนี้
ตอนนี้เหลืออยู่สองคนสมาชิก สามเหรอสองอย่างไร
เฮ้ยไหนตัวแซมวะแซมกระโดดดิแซม
เออ
โอ้นี่ตัวแซมตัวแซม
แซม
ตัวกี้อะตัวกี้
อยู่นี่อยู่พี่ ไม่โดดไปไหนวะเออ
เอ้ย อันนี้ตัวเราอันนี้ตัวเรา
อืม ไอคอนครับตอนนี้ไปรับจ้างก่อสร้างกัน
<laughs>
<laughs>
ก่อสร้างใช่ไหมนี่
กับเป็นผู้รับเหมานะครับ
รับเหมายังถือผ้าถือมีด
ไปฟันใหม่อันนี้ผมไปตอกครับปู
หาได้ระวังมีดลั่นได้นี่
เดินเดินเดิน
เรามันจะไปลุยเมืองเมืองยังวะ
พาแซมเอาปืนดีกว่านี่
เออไปไปไป
เออกี้เอาเอาปืนให้มันดิปืนก๊อบแก๊ปอีก
เออแซม มาเอาปืนมาเอาปืน มาเอาปืนมาเอาปืน มาเอามาเอา เนี่ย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  เกมนี้มันให้ปืนมันยื่นให้กันดีๆไม่ได้มันทิ้งลงพื้นเลยเก็บเอา
เออ
มันมีมารยาทมาก ไป
ปืน
เราเราไปแบบกระเถิกใช่ไหม
ไปไป เออใช้ปืนเลย
ปืนใช้หมวดไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเงียบเงียบ
กดตัวกดตัวไอแล้วเข้าไว้ที่เลขสองอ่ะเออเออไป
พอเห็น
ใช้ปืนเลยนะ
ไอ้
ใช้ปืนเลยใช้ปืนเลย
ใช้ปืนเลยนะ เฮ้ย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 
มึงอย่ายิง
ยิ่งยังอยู่นี่นะ
เอามันลั่นมันลั่น
โอ้มันลั่นยังสิวหัวเข้าหมด
<coughs> เฮ้ยมันยิงกันตายเลยระวังนะมึง
ยิงกันตายเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์เนี่ย
เอายิงแล้วฮาดิ
อย่า อย่าไปยิงเล่นนะ
มือมันถูกไอตัวสัมผัสโน้ตบุ๊กไหม
อ๋อมึงเล่นตัวสัมผัสเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอซิปโป้มันถูก
อ๋อ
ไม่ไม่ล็อกไอสัมผัสไว้
มึงไม่ได้ใช้เมาส์เหรอ
อย่า
ใช้เมาส์ใช้เมาส์ไม่ใช้เมาส์
โอ้นั่นอยู่ไกลๆกูเลยมึงเนี่ย
ยิงขึ้นฟ้าเลยยิงมาจะจะสี่มาทางนี้ห่วย
<coughs> กี้ถือปืน เอ็ม สิบหก แล้วยัง
อย่างเงี้ยมีมี เอ็ม หก อยู่
เออเตรียมไว้เด้อแม่งเยอะชิบหายเลย
เคลียร์มาเลยเคลียร์
เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่มีปืนนะนี่มีแค่อันนี้
บอ
เออ
แซมมีแซมมีกี่นัดแซม
ยิงไปแล้วสองน่าจะเหลือห้า
แปด แปด
<laughs> แปดวะเก็บไว้เด้อ
มันลั่น มันลั่นมันลั่น
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยไหม
แน่ดีๆด้วยเหรอ
แต่ว่ามันได้ได้
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอายิงมัน
เฮ้ยกูแม่นกว่าเว้ย
โอ้ยพูดถึงจักนัดวะ มันมากันแล้วมันมันมากันแล้ว
โฟกัส
เอ้ยมาแล้วมาแล้วข้างๆมาแล้ว เฮ้ยเหลือหนึ่งนัด
ยิงแม่แซมยิงแม่
เฮ้ยอย่ายิงดิใครยิงแต่หน้ากูวะ เกือบตายแม่ง
แม่งปืนหมด
เฮ้ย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  ปืนเมดใส่มีดใส่มีดด้วยครับ
ปืน มุ้ยมีดมุ้ยมีด
กดกดขอนไง
อ่อนไง
เออกดตัวไอแล้วเอาไว้ที่เลขสองอะแซม
เออ โอ้
ตายเป็นสิบ
ใครมีมีดบ้างไหม
ไปไปเข้าบ้านหาปืนดีกว่า ใช้มีดดีกว่าเว้ยปืนมันเสียงดัง
เมื่อกี้เมื่อกี้ยิงสุยหัวไปนิดเดียวเลยกำลังจะวิ่งเข้าไปฟันแล้ว
มีอะไรไหม
รู้สึกว่าซอมบี้เดินหนมากเลย
เหลืออยู่สามคนมียังแซม เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอาหุ่นแหม
เฮ้ย
ซอมบี้
อย่าอย่าเข้ามาใกล้กูหามึง
ซอมบี้บอกเฮ้ย
มีอะ มีอะไรเอาไหมนี่
ซอม
คือมึงอย่าพยายามมาช่วยกูอ่ะ
เอาไหมแซมเอาของไหมน้ำน้ำน้ำ
เป็น
ไม่มีอะไรวะปืน
เฮ้ยซอมบี้
เอา เอาเฮ้ย เอาโหมดอะไรวะเนี่ย
เข้าได้เว้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายหรอ
อยู่ไสดูนี่
กดยังบุ๊เมื่อกี้แล้วมันเป็นแปลน loading นะ
เอาแซมมันหลุดว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้
มันหลุดวะ
รุดบ่
น่าจะหลุดน่าจะหลุด
ทำไมไม่เอาน้ำวะ
มันหลุดก่อน
หายละ
เอามาเอาน้ำไม่ได้ไหม
เอาทำไมอ่ะ
มันบอกว่า อะไรมันขึ้นอะไรไม่มาเนี่ย สร้างมันเถอะ
ไม่ใช่แซมเอานี่แล้วหลุดวะ
บ่
เอาเอาเมื่อกี้นั้นแล้วมันเป็นตัวหนังสือให้อ่านไหม
เอออย่าไปกดเด้อ
อ๋อนั่นมันเข้าโน้ตแล้วสะ ถ้ามันเป็นตัวหนังสือให้อ่านอ่ะมันมันกดเข้าโน้ต
ไม่หรอ โอ้ หลุดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเสียงไรเฟิล
เสียงปืนอยู่ไหน
เสียงไรเฟิล
ไรเฟิลไผล่ะ
เสียงเกมมาทำไว้เฉย
อ๋อให้คนระแวงใช่ไหม
เออ แล้วกูก็ระแวงเลย ซอมบี้อยู่รถเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดินเข้ามาหากูเดินเข้ามาหากู
เจอถูกไหมนะ
มาแล้วบอแซม
ไปอีกนิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะมาละ
มาแล้ว
โอ้ชิบหายเลยวะ ไอ้ซัด ไอ้ซัด
เอาเอาเงิน กำลังตีซอมบี้แซมแลนมาทุบหัวมา อัพหลุด
เฮ้ยมาเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืน
เมื่อกี้ได้อะไรวะ
แซมมาเอาปืนแซมมาเอาปืน
แซมไปเอาปืนไปไปเก็บเงินก่อน
กี้ก็มาเอาปืนก็ได้เยอะอยู่
เดี๋ยวเก็บเก็บเงินก่อน
เฮ้ยแซมมันกระเป๋าน้อยเนาะ
เออเก็บไว้ให้ก็ได้
มา
เอามันเก็บไปสองอันละ
ได้เวลามา
กี้มาเอาปืนกี้
ปืนอะไรปืนอะไร
เฮ้ยซอมบี้ทางหลัง
ฮะ
เออซอมบี้ข้างหลัง
เอา
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้สัตว์
หัวหัวแซมหัวหัวแซม
ไอ้สัตว์นี่
เออเออเออเฮ้ยหลังหลังหลังกี้หลัง
ฮะ
โอ้ปืน
เรียบร้อย
ใครใครใครเปิดใครเปิด ล้างล้างแล้ว
แซมเปิดแล้วเออ หลังหลังกี้หลัง
กูเหลือนัดเดียว
เรียบร้อย
โอ้อันนี้เปิดสงครามกลางสี่แยกขึ้น สี่แยกไฟแดงแล้วเข้าสถานีตำรวจ
ไอ้ที่เฮ้ยบริจาคหน่อยเฮ้ยมาสองตัวข้างหลังเฮ้ย
โอ้ซอมบี้ซอมบี้
ยิงหน่อยยิงหน่อยมีใครมีปืนยิงหน่อย
เรียบร้อย แซมถ้าปืนหมดแม็กก็กดกด drop ออกแล้วเอาปืนอันใหม่มาใส่ได้
มัน
เฮ้ยแซมมาเอาหมวกแซม
มัน ฮะ
มาเอาหมวก
ไหน
เนี่ยในสถานีตำรวจเนี่ย มาเลือกเอาเลยมาเลือกเอาเลย เคยมีประสบการณ์เลยสถานีตำรวจเนี่ยซอมบี้ทะลุกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมเสียงซอมบี้วะกี้
ไหน
เฮ้ยทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วทะลุมาแล้ว
อัด
ฮะ
ไอ้สัตว์หนีหนี
เฮ้ยแม่งยิงเกือบยิงโดนกี้
เอาไหมเอาเงินออกออกไปเถอะออกไปเถอะ
ไปแล้ว
แม่งทะลุมา
อย่าอย่าเข้ามาสักเทื่อด้วยป่ะเนี่ย
อย่าเข้ามา
ไป safe zone ไหมไปเอากระเป๋าให้แซม
เออเออเออไปไป safe zone ข้าง
เนี่ยเดินมาทางนี้
ข้างบนตาม
ลูกปืนมันดังยังไงวะ
เมื่อกี้เกือบโดนกี้อ่ะอีกนิดเดียวมึงตายแน่
ไปเขาโผล่มา ใช้ปืนเลยใช้ปืนเลย ทหารเขาไม่เดินอย่างนี้